เหรียญคณาจารย์อีกรูปหนึ่งที่อาจารย์ เก็บและสะสมมานาน นะครับอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่นะครับ ด้วยความศรัทธาในสาย พระเถระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยศีลาจริยวัตรอันงดงาม ในความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่าน ก็ทำให้ อาจารย์ก็เกิดความศรัทธา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ท่านเกิดเมื่อวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด เมื่อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ท่าน เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานหรือมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดั้งเดิมของท่านก็เป็นชาวไร่ชาวนา แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เล่าเรียนศึกษา จนครบวาระ ยี่สิบ ย่าง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ บิดามารดาก็ฝากฝัง เข้าไปถวาย เพื่อที่จะถวายตัวเป็นศิษย์ นะครับกับท่าน เจ้าอธิการเปลี่ยน วัดเขาบันไดอิฐ เพื่อที่จะฝากให้เล่าเรียน และบวชมาในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ก็เคร่งครัด ในวินัยและการปฏิบัติ โดยถือเอา ธุดงควัตรเป็นสำคัญและศึกษาเล่าเรียน พระคาถาพระสูตรต่างๆจากพระอธิการเปลี่ยนซึ่งเป็นเจ้าวาด จนทำให้ พระอธิการเปลี่ยน รักใคร่ศิษย์คนนี้มาก จึงเป็นที่มาที่ไปว่าท่านได้สอน กรรมฐาน โดยเฉพาะสายวิชาการวิปัสสนา การ นั่งปลงกรรมฐาน รวมถึงถ่ายทอดวิชา กฤตยาคม ให้ ลูกศิษย์คนนี้ อย่างไม่ปิดบังหวงแหน เป็นที่น่าชื่นชม เหตุนี้เอง จึงทำให้ภิกษุใหม่ใน ขณะนั้น หรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ มีความเพลิดเพลิน เกิดความรัก เกิดมีความสุขปลื้มปิติ ในการศึกษาวิชาทั้งวิปัสสนาและกรรมฐานต่างๆยิ่งวันยิ่งซึมลึกเข้าไป แล้วก็เกิดความศรัทธาปสาทะในรสพระธรรมเลยไม่คิดที่จะสึกเลย จึงกลายเป็นว่า เป็นที่มาว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กลายเป็นหลวงพ่อแดงในที่สุดเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา และในวันที่ ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยสอง ท่านก็ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครูญาณวิลาศ พระครูญาณวิลาศนั่นแหละเป็นชื่อเดิมเป็นชื่อ อ่าเขาเรียกว่าสัญญาบัตรของพระ แต่เดิมก็ชื่อ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงท่านก็อยู่ในเพศบรรพชิตมาอายุจนห้าจนเก้าสิบหกปี นะอายุเก้าสิบหกพรรษา แล้วบวชมาเจ็ดสิบสี่พรรษา ท่านก็ย่างเข้าสู่ชราภาพ ท่านเคยปรารภกับพระครูปลัดบุญส่งธรรมปาโล รองเจ้าอาวาสในขณะนั้น ว่า เมื่อฉันหมดลมหายใจ หรือฉันตายไปแล้วห้ามเผา ให้เก็บร่างฉันไว้ที่หอสวดมนต์ อ่าแล้วก็สั่งเอาว่าให้เอาเหรียญที่ปลุกเสกรุ่นหนึ่ง ใส่ปากฉันเอาไว้พร้อมกับเงินพดด้วงหนึ่งก้อน อ่าส่วนนี้ ฉันเอาไปได้ และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉันให้เหลือง นะ ทาขมิ้นให้เหลืองเป็นทองคำเลย แล้วก็รองเจ้าอาวาสหรือพระครูปลัดบุญส่งในขณะนั้นก็ตกปากรับคำทำตามที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อ พระครูญาณวิลาศหรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสั่ง ทุกความประสงค์ แล้วก็เหรียญของท่าน นะครับ เหรียญของท่าน ทำให้วงการ ของพระเถระ ในประเทศไทย เก็บ ซื้อหาซื้อเช่า แล้วก็เก็บ กันเอาไว้มากมาย พระเถระหรือสหธรรมิกของหลวงพ่อแดงในขณะนั้นมีไม่กี่รูป หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อแฉ่งศีลปัญโย วัดปากอ่าวบางตะปูน วัดปากอ่าวบางตะบูน ตำบลบางตะบูนบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี รูปที่สองก็คือหลวงพ่อโศกหรือพระครูอโศกธรรมสาระ หลวงพ่อโศกวัดปากคลอง บ้านแหลมเหมือนกัน และหลวงพ่อทองสุขอินทโชโต วัดตโนดหลวง ตำบลบางเก่าชะอำ และรูปสุดท้ายก็คือหลวงพ่อแฉ่ง นะครับหลวงพ่อแฉ่งเมือง ปัญญมาโค วัดคงคารามอำเภอเมืองเพชรบุรี ซึ่งล้วนสหธรรมิก ทั้งสี่รูป ที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ นะครับเป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียง นะครับสายใต้ เป็นที่โจทย์ขานเป็นที่รู้จัก จนถึงทุกวันนี้ พลังและปุญญานุภาพของสิ่งที่ท่านทนุบำรุงพระพุทธศาสนา สิ่งที่ท่านนำพาให้ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติโดยสร้างศรัทธาประสาทะในความเชื่อ อ่า ในสร้างศรัทธาประสาทะในการที่เราจะ ทำให้เป็นพุทธมามกะโดยสมบูรณ์การเจริญ สมาธิภาวนามีการ อบรมสั่งสอนฆราวาสญาติโยมอยู่เนืองๆ ทำให้พระเถระที่กล่าวมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระครูญาณสาครหรือหลวงพ่อแฉ่งศีลปัญโย หรือหลวงพ่อโศกหรือพระครูอโศกธรรมสาระ หรือหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง องค์สุดท้ายก็หลวงพ่อแฉ่งเมืองปัญญมาโควัดคงคาราม ที่จังหวัดเพชรบุรีทั้งสี่รูปนี้เป็นที่โจทย์ขานและเป็นที่ต้องการ ที่จะเก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่ ท่านเจ้าพระคุณได้ทำเอาไว้นี้ วันนี้อาจารย์ก็มีโอกาสได้นำเหรียญเก่าๆมาให้ดู นะครับก็ขอให้พลังบารมีขององค์หลวงพ่อจงช่วยคุ้มครอง กัลยาณมิตรของอาจารย์ทุกคนได้พบแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บป่วย แม้นป่วยอาพาธ นะครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่ทางใต้เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ เมื่อไหร่ที่ลูกหลาน ไปทำนาทำไร่ในป่าในไร่ตัวเอง แล้วก็โดนผีเข้า รูปหล่อรูปเหมือนทั้งหมดของหลวงพ่อครับ นำไปแกว่งน้ำแล้วทำน้ำมนต์หรือดื่มกิน จะชะงักแล นะครับอันนี้เป็นที่มาของความ เหรียญที่อาจารย์ได้สะสมไว้อีกรูปหนึ่ง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่กัลยาณมิตรของอาจารย์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ